มันไม่ได้รอย้ายแล้วอย่างเงี้ย
ยังไม่ร้ายนั่นนะ
เออแล้วได้ย้ายคลองไผ่ไหมไม่ได้ย้าย
แม่งอยู่ไปอยู่มาเป็นนักมวยเขา ย้าย
ย้ายเหมือนกัน
ใช่ ช่วงนั้นมันใกล้แล้วเหลือประมาณ2 ปีฝ่ามีโทษมาผมต่อคดีด้วยต่อคดีโทรศัพท์กับยาข้างใน
แล้วพอเข้าไปคลองไผ่แล้วเป็นไงครับ
โอ้โหรู้เรื่องเลยตอนนั้น10 คน
ของจริง
ของจริงเลยไปใครมันเก่งมากที่ไหนมึงเจอที่คลองไผ่เขาบินเนี่ยจบ ชุดผมไปตาย2 คนหรือเปล่าไม่รู้
คลายแมทแล้ว
คลายแมทแล้ว คือว่า คุณลงจากรถนี่คุณมองไม่เห็นหน้าเจ้าที่เลยว่าใครแม่งกระทืบใครแม่งตีมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็คือเราลงจากรถเนี่ยปุ๊บแม่งสั่งหมอบเลยเราไม่เห็นหน้าใครงั้นอ่ะ
อืม
สั่งหมอบเลยหมอบแม่งกอง
ฟาดเลย
ฟาดเลยปุ้ง เราจะมองก็ไม่ได้ มองไปก็เห็นได้แมสปุ๊บแล้วก็เตะหน้าปุ้งห้ามมองห้ามมองมาเนี่ยแค่กำฟาด
ฟาดแบบไร้เหตุผล
ใช่ไม่มีเหตุผลที่จะตีอ่ะ ผมแม่งแบบ ผมเกือบตายนะโดนหูไม่รู้กี่ที10 หูเป็น20อ่ะ
อืม
จนแบบแม่งเอาน้ำสาดอ่ะ ไอ้คนอีกคนนึงเป็นหอบพวกที่ย้ายไปด้วยกันอ่ะเด็กสป บอกพี่ผมเป็นหอบผมกินยาเอายามากินดิแม่งล้วงยามาปุ๊บมันเตะยากระจายเลยปุ๊บ ไม่ให้แดก
ไม่ให้กินด้วยอ้าว แล้ว
มีหน้าตาคนตีนด้วยโดนพิเศษอ่ะโดนแบบ เก็บยอดพิเศษอ่ะ
หน้าตาคนตีนี่
ไอ้ซอแรเพื่อนผมอ่ะไอ้ซอแรเด็ก นนหรือมีนแหละจะไม่ได้ไอ้ซอแร นั่นแหละหน้าตาแม่งไม่เข้าเครือ